ความเงียบที่เปล่งประกายปัญญาแห่งผู้ฟัง โดย Conscious Soul ผู้ที่เงียบงันมักจะถูกมองข้าม ความเงียบของพวกเขาถูกเข้าใจผิดว่าเป็นความเฉยเมย หรือความขี้อาย แต่ภายใต้ความสงบนิ่งนั้น ซ่อนเร้นไว้ซึ่งจิตใจที่มองเห็น มากกว่าที่พูด ดูดซับมากกว่าที่เปิดเผย นี่คือผู้คนที่คิดก่อนพูด วิเคราะห์โลกด้วยความเข้มข้น ที่คนส่วนใหญ่พลาดไป ความเงียบของพวกเขาไม่ใช่ความว่างเปล่า มันคือพื้นที่ ที่เต็มไปด้วยการสังเกต การไตร่ตรองและความเข้าใจ เมื่อคุณเติบโตอย่างชาญฉลาด คุณจะสังเกตเห็นว่า ความอดทนของคุณต่อบทสนทนาผิวเผินลดลง ความต้องการที่จะสร้างความประทับใจ ด้วยคำพูดที่ว่างเปล่า จางหายไป ถูกแทนที่ด้วยความปรารถนาในการสนทนาที่จุดประกาย ความอยากรู้ อยากเห็น ท้าทายมุมมอง และเปิดเผย ความจริงที่ซ่อนอยู่ คุณจะหยุด รู้สึกถึงแรงกระตุ้น ที่จะมีส่วนร่วมในการนินทา การพูดคุยเล็กน้อย หรือการสนทนาที่มีอยู่เพียงเพื่อเติมเต็มความเงียบงัน แต่คุณจะปรารถนาความลึกซึ้ง คุณจะโหยหา ช่วงเวลาที่คำพูดมีน้ำหนัก ที่การสนทนาเป็นดั่งสะพานเชื่อมโยงไปยังสิ่งที่มีความหมาย ผู้ที่เงียบงันเข้าใจสิ่งนี้ พวกเขาคือผู้ที่ฟังอย่างมีจุดประสงค์ ผู้ที่พบความงามในความสงบนิ่ง ผู้ที่ให้คุณค่ากับคุณภาพมากกว่าปริมาณในการปฏิสัมพันธ์ของมนุษย์ พวกเขาเลือกใช้คำพูดอย่างระมัดระวัง เพราะพวกเขารู้ถึงพลังของมัน พวกเขาไม่ได้พูดเพียงเพื่อให้ได้ยิน พวกเขาพูดเมื่อพวกเขามีสิ่งที่ควรค่าแก่การพูด และเมื่อพวกเขาทำ คำพูดของพวกเขาก็จะนำมาซึ่งเสียงสะท้อนที่คงอยู่ ความลึกซึ้งที่ปลุกบางสิ่ง ภายในผู้ที่พร้อมจะรับมัน หากคุณพบว่าตัวเองถูกดึงดูดไปยังผู้ที่เงียบงัน จงใส่ใจ พวกเขามักจะเป็นผู้ที่ลึกซึ้งที่สุด มีความฉลาดทางอารมณ์มากที่สุด ผู้ที่เข้าใจโลก ไม่เพียงแต่จากสิ่งที่พูด แต่จากสิ่งที่ไม่ได้พูด พวกเขาไม่ได้แสวงหาความสนใจ แต่พวกเขาทิ้งผลกระทบ พวกเขาอาจไม่ได้เติมเต็มห้องด้วยเสียงที่ดัง แต่พวกเขาเติมเต็มชีวิตด้วยปัญญา เมื่อเวลาผ่านไป คุณอาจพบว่าตัวเองกลายเป็นหนึ่งในพวกเขา เลือกความลึกซึ้งมากกว่าการรบกวน เลือกความเงียบมากกว่าเสียงไร้สาระ และการเชื่อมต่อที่มีความหมายมากกว่าปฏิสัมพันธ์ที่ฉาบฉวย และในการเลือกนั้น คุณจะค้นพบว่าความร่ำรวยของจิตใจและจิตวิญญาณที่ผู้ที่เงียบงันเท่านั้นที่จะเข้าใจอย่างแท้จริง สรุปบทความ บทความนี้สำรวจคุณค่าของความเงียบสงบ และการฟังอย่างลึกซึ้ง โดยสรุปได้ว่าความเงียบคือปัญญา ผู้ที่เงียบงันมักมีจิตใจที่ลึกซึ้ง และเข้าใจโลกอย่างถ่องแท้ คุณค่าของบทสนทนาที่มีความหมาย เมื่อเราเติบโตขึ้น เราจะแสวงหาบทสนทนาที่จุดประกายปัญญามากกว่าการพูดคุยแบบผิวเผิน การฟังอย่างตั้งใจคือการเชื่อมโยง ผู้ที่เงียบงันรู้ว่าการฟังอย่างตั้งใจสามารถสร้างการเชื่อมโยงที่แท้จริงได้ ด้วยรักและแสงสว่าง ขอบคุณพี่น้องทุกท่านที่เข้ามารับฟังนะคะ ขอให้ทุกท่านเดินทางในทางสายแห่งจิตวิญญาณด้วยความราบรื่นชุ่มเย็น สวัสดีค่ะ
ศิริอารยาอนุตตรธรรมแสงสว่างส่องนำทางสู่ยุคทองไม่ตายาโลกใหม่ไร้ซึ่งความทุกข์ศิริอารยาสัจธรรมแท้ปลดปล่อยจากพันธนาการสู่เสรีภาพที่แท้จริงในโลกแห่งความรัก Oneness ความเป็นหนึ่งเดียวเชื่อมโยงทุกชีวิตไว้ด้วยรักและเมตตา